สวัสดีพี่น้องที่รัก เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันทุกคนนะครับ พี่น้อง ชีวิตของเราในโลกนี้ คือการลองใจ เราอยากจะอยู่ในโลกเหมือนคนเป็นอัมพาต อยู่ในทะเลทรายตลอดไป หรือเราอยากจะอยู่อย่างคนที่เดินเหินไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกใจ ในที่ที่บรรยากาศดีๆ อากาศสดชื่นเย็นสบาย เราก็เลือกเอาแล้วกัน ถามว่าทำไมพ่อถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าเวลาที่เราคิดได้ <coughs> ว่าชีวิตพ่อหรือชีวิตพี่น้องที่เกิดมาเป็นลูกพระเนี่ย เราน่ะ มีทุกอย่าง เรารวย พี่น้องเรารวย เราไม่ได้จน เรามีทุกอย่างที่พระตระเตรียมเอาไว้ให้เราเนี่ย เพียงพอแล้ว เหลือเฟือ เยอะ แต่เรามองไม่เห็นน่ะ แต่เราต้องเชื่อ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อจะอยู่กับพระในสวรรค์นี้ ก็เพียงว่า อย่า อย่าห่วงกังวลถึงตัวเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น ต่อให้เห็นภายนอกคาหูคาตาว่าเรา เอ่อ นั่นน่ะ มีอุปสรรคขัดขวาง มีความยุ่งยาก แต่เราต้องเหมือนคนที่เป็นลูกคนรวยอะพี่น้อง เราเป็นลูกคนรวยมีสตังค์ มีความรู้ความสามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้ อย่าเป็นคนเหมือนกับใจเสีย อย่าเป็นคนอย่างนั้น ต้องเป็นคนจิตใจ เหมือนคนมีสตังค์อยู่ในกระเป๋าเต็มไปหมดเลย ทั้งๆที่มันก็ไม่มีให้เห็นนะ แต่เราต้องเชื่อ เรามีของใช้ มีวิธีการ มีคนหนุนหลังเรา คือพระ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องกังวล เห็นอยู่คาตาก็สบายใจ แล้วเมื่อสบายใจ เราก็จะได้มีความสุขที่จะรักนะ คนที่รักคนอื่น มีคนมีความสุขมันรักได้นะพี่น้อง มันสบายอกสบายใจ มันก็ไม่ไปหงุดหงิดอะไรทั้งสิ้นกับใคร รักคนอื่นได้ แล้วคนอื่นจะแย่ยังไงก็รักได้ เพราะเราเบิกบานใจ เนี่ย มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันให้มากที่สุด จะคิดจะพูดจะทำอะไร ก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เราเป็นพี่น้องกัน จริงไหมพี่น้อง เวลาเรามีสตังค์สุขกายสุขใจเนี่ย คนอื่นจะเป็นไงเราไม่โกรธไม่เคืองทั้งนั้นน่ะ เนี่ยให้รู้สึกอย่างนี้ไว้ อย่าทิ้งขว้างกันนะ ให้มีความรู้สึกอย่างนี้ เก็บเอาไว้ในใจของเราให้มันมั่นคงเอาไว้ เรื่องบางเรื่องเราอาจจะต้องนะอยู่ด้วยกันก็จริงก็อาจจะต้องตัดสินถูกผิดเพื่อความดีของส่วนรวมบ้าง แต่ว่า ก็ให้ทำไปด้วยใจที่ยังคงถนอม น้ำใจคนอื่นที่อาจจะต้องเสียประโยชน์ไว้ด้วย <coughs> อย่าไปมองเขาเป็นคนอื่นแล้วก็ไม่สนใจใยดีว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร หรือเขาจะอยู่อย่างไร บางทีเราต้องใช่บางทีมันก็ต้อง ทำอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ทำให้ขัดใจคนบางคนแต่ว่า ไม่ใช่ทำเป็นไม่สนใจเขาเลยอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ย เวลาเราทำอย่างเนี้ย นะ ซึ่งในการที่เราจะต้องทำทุกอย่างให้ดีไปพร้อมๆกันนี้นะทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับส่วนรวมแต่ก็ห่วงใยคนส่วนน้อยที่อาจจะต้องเสียประโยชน์เนี่ย ต้องดูแลทุกสุขของส่วนรวมต้องเลือกว่าอะไรดีที่สุดแล้วก็ละทิ้งเรื่องที่ไม่จำเป็นไปบ้าง ทำให้บางทีเนี่ยก็ไปขัดผลประโยชน์หรือความรู้สึกของคนบางคนไปบ้าง เราจึงต้องคอยมาห่วงใยคนเหล่านี้ที่เป็นคนส่วนน้อยด้วยนั้น ถือเป็นเรื่องที่ยากแสนยาก ต้องอาศัยความเป็นตัวเราที่มาจากน้ำจิตน้ำใจรัก เพราะว่าเราเป็นคนรวยนี่ เราสุขใจอ่ะ น้ำจิตน้ำใจรักอย่างมันอย่างที่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่เขา เคร่งเครียดมีความทุกข์ไม่มีความสุขอะไรมนุษย์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปแบบนั้น ยากที่จะทำได้ นั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละคืออิสอัคที่เราจะต้องรู้จักที่จะ อุทิศ ชีวิตของลูกสุดที่รักคนนี้ยกถวายให้กับการทำความดี ถวายพระ นะเพื่อรักษา สวรรค์ ให้อยู่ท่ามกลางกันและกันเอาไว้ให้ได้ นี่แหละ นะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะพี่น้องแต่ว่า ก็นั่นแหละ ถ้าเราทำได้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้ นะสวรรค์มันก็ คือการลองใจไง ถ้าเราไม่ทำ เราก็ไม่ได้สวรรค์ งั้นการพูดว่าเรารัก คนอื่นแล้วอยากได้สวรรค์อยากเก็บสวรรค์เอาไว้เนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่ พูดเท่านั้น มันต้องลงมือทำด้วยมันเป็นเรื่องของการ ลองใจเลือก เหมือนอย่างที่พวกสาวกสัญญากับพระเยซูเจ้าว่าจะติดตามพระองค์ <coughs> เป็นเรื่องง่ายแสนง่ายเวลาพูด แต่เขายังไม่รู้หรอกว่า ในการพูดว่ารักนั้นน่ะ ตัวเขาเองจะต้องยอมเสียสละอะไรบ้าง ไม่ต่างอะไรกับเวลาที่เรา บอกว่าเรารักพ่อแม่ เรารักพี่น้อง เรารักบริษัท เรารักงานของเรา เรารักประเทศชาติของเรา เรารักสถาบันองค์กรที่เราสังกัดอยู่ เรารักกระแสเรียก เรารักนั่น เรารักนี่ คนที่พูดอย่างนั้นเขายังไม่รู้หรอกว่า ความรักที่เขาเอ่ยปากมานั้นน่ะ แท้จริงแล้วมันคืออะไร ต่อเมื่อเวลาที่ ต้องไปใช้ชีวิตจริงๆ เราก็จะรู้ว่าคนคนนั้นที่พูดอย่างนั้น เขาเป็นคนรักจริงหรือเปล่า การกระทำของเขานั่นแหละ จะเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของคนคนนั้นนั่นเอง ว่าเขาเลือกอะไร นะ มันเป็นการลองใจเนี่ย <coughs> และการกระทำที่ว่านั้น ที่ว่าเขาเลือกอะไร มันก็คือการยอมสละน้ำใจตนเองอย่างที่สุดนี่เอง สละตั้งแต่เริ่มแรก ที่ ไม่ทำอะไรเพราะตัวเองอยากได้อะไร แต่ทำเพราะอยากช่วยให้คนอื่นมีความสุขอย่างไรจริงๆ นี่สละ แรกเลย แค่ข้อแรกนี่ การลองใจอันแรกนี่ก็ หลายคนก็ เลือก เพื่อตัวเอง เป็นสำคัญ นั้นคำว่าไปสัญญิงสัญญาว่าไปรักใครรักกระแสเรียกผมรักชีวิตพระสงฆ์นักบวช ที่จริงรักตัวเอง <coughs> เลือกก็เลือกเพื่อตัวเองตั้งแต่แรก ให้ตัวเองดูดีให้ตัวเองสำคัญ จะรู้ว่าเลือกเพื่อคนอื่นจริงก็ตอนที่ประสบ ถูกคนอื่นเขาสั่งให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ อะไรต่อมีอะไรมันจะพิสูจน์ว่าเราเลือกเพื่อคนอื่นหรือยัง อันนี้คือสละตั้งแต่เริ่มแรกคือเรื่องนี้ก่อน สละที่สอง ก็คือเมื่อตัดสินใจไปแล้วว่าจะทำอะไรเพื่อคนอื่นนะในนี้ เอาละจะเลือกเพื่อคนอื่นละ เขาก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่าไอ้ที่เขาทำนะ่ะมันดีที่สุดแล้วหรือไม่ ตัวเขาเองก็กลุ้มใจอยู่แล้วสละที่สองนี่ก็คือต้องยอมรับว่าเรา กลุ้มใจไม่สบายใจเราไม่รู้ เราได้แต่ ดุยดุยทำไป ไม่มั่นใจ กลัวผิดกลัวถูก ลองผิดลองถูก แถมยัง ถูกคนที่เขาหวังดีนะทำให้คนอื่นแล้วด้วย ถูกคนอื่นที่เขาหวังดี อยากทำอะไรให้ มองไม่เห็นความดีที่เขาทำให้อีกด้วย ทำดีไม่ได้ดี เราอุตส่าห์ไม่ทำเพื่อตัวเองนะทำเพื่อเขาทำก็ไม่มั่นใจอยู่แล้วก็รู้สึกไม่กังวลอยู่แล้ว แถมยัง ไม่มีคนเห็นค่าอีก ผลที่เราทำให้ไม่เห็นค่า ยิ่งไปกว่านั้น เขาก็ยังจะต้องมีใจไปห่วงเอาใจใส่คนอื่นที่อาจจะต้องถูกทิ้งขว้างไปเพราะการตัดสินใจเลือกทำอะไรการตัดสินใจเลือกที่จะไม่ทำอะไรลงไปอีกด้วย ตัดสินใจเลือกทำหรือไม่ทำก็ไม่มั่นใจอยู่แล้วถูกคนที่เราทำให้ไม่พอใจไม่เห็นความดีอยู่แล้ว คนที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขา ไม่ชื่นชอบสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เราก็ต้องไปห่วงเขาอีก คนเหล่านั้นไม่พอใจในการตัดสินใจของเราอยู่แล้ว เราก็ยังต้องแคร์เขา เนี่ย การที่เรียกว่าเรา ถูกทดลองว่าเราจะเลือกอะไรและเราเลือกอิสอัคแบบนี้อิสอัคเนี่ย คือ ทั้งหมดที่เอ่ยมานี่เลย ที่เกิดขึ้นในชีวิตพ่อในชีวิตพี่น้อง ต้องไม่เลือกเพื่อตัวเองเลือกทำเพื่อคนอื่น ทำก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรถูกไม่ถูกยังไง ทำเสร็จตัวเราก็ไม่มั่นใจไอ้คนที่เราทำให้ก็ไม่พอใจทำให้ยังไม่พอใจไม่เห็นความดีคนที่เราต้องทิ้งขว้างเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำเขาก็ไม่พอใจเราอีก ต้องอยู่กับความไม่พอใจทุกด้าน ไม่ได้ผลประโยชน์ตัวเราก็ไม่เข้าไม่ไม่พอใจตัวเราไม่รู้ว่าทำคนที่เราทำให้ก็ไม่พอใจคนที่เราต้องทำขัดใจเขาเขาก็ไม่พอใจ สารพัดเรื่องที่เราจะต้อง ถูกบีบคั้นนี่คืออิสอัค ที่บอกว่าอับราฮัมสละลูกลูกที่สละคือสละทั้งเนื้อทั้งตัวแบบนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้น ถ้าคนคนนั้นดีแต่พูด ว่ารักว่าอยากจะเป็นคนดี แต่ไม่ได้ลงมือสละแบบนี้ไม่ได้ตัดสินใจ เลือกในการที่ถูกลองใจแบบนี้ พระเป็นเจ้าถามบอกบ่าเอาอิสอัคไปฆ่าและเรา ถูกลองใจเราไม่ เราก็จะรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคนที่บอกว่าไม่ <laughs> ชีวิตพ่อที่บอกว่าไม่ ในการบอกว่าไม่ในหลายหลายเรื่องในชีวิตพ่อ ชีวิตพี่น้องที่บอกว่าไม่ ในหลายหลายเรื่อง ที่เราไม่ยอมไม่ยอมทำชีวิตเราก็จะเหมือนคนเป็นง่อย เหมือนคนง่อยเราดีๆนี่เอง หรือเหมือนลูกหลานอับราฮัมคือชาวอิสราเอลที่ต้องระเหเร่ร่อนอยู่ในทะเลทรายนานแสนนานนั่นเอง ชีวิตพ่อที่เครียดไม่มีความสุขไม่สบายใจที่บอกว่า นะเป็นง่อย อยู่ในที่ที่ ทรมาน ถิ่นทุรกันดารทะเลทรายนั่นแหละเหมือนอย่างนั้น เราไม่มีความสุข ภายในวิญญาณเหมือนกับเป็นลูกพระในสวรรค์เพราะมันเป็นแบบนี้ ทำอะไรมันก็จะติดติดขัดขัดไปหมดทั้งชีวิต สวรรค์มันไม่เปิดสักที อยู่กับตัวเองก็เบื่อเบื่ออยากอยาก อยู่กับคนอื่นก็เคร่งเครียดอึดอัดกันไปทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่มีใครมีความสุขกันได้เลย เพราะอะไรรู้พี่น้องเพราะอะไรพี่น้องรู้ไหม เพราะสวนเอเดนเนี่ย ที่อยู่ในใจเราเนี่ย มันไม่เปิด เราปิดสวนเอเดน คนอื่น ที่อยู่ข้างนอกเข้ามาในใจเราไม่ได้เราไม่ให้เขาเข้ามา เราไม่ให้เขามีความสุขในตัวเรา เราไม่ให้โอกาสที่เขาจะมาพบความสุขจากการที่เราให้เขา แล้วก็เลยผ่านทำให้สวนเอเดนในใจของคนเหล่านั้น ก็พลอยไม่เปิดไปด้วย ตัวเขาเอง ก็อยู่นอกใจของคนอื่น คนอื่นเขาก็ไม่รู้สึกดีกับเรา เขามีชีวิตเหมือนเป็นคนง่อย หรืออยู่ในทะเลทราย เหมือนคนที่ต้องเป็นง่อยอยู่ในทะเลทรายนอกใจคนอื่นคนอื่นก็อยู่นอกใจเขา เขาก็อยู่นอกใจคนอื่นด้วย และนั่นแหละ สังคมที่มีเขาและคนเหล่านั้นอยู่ด้วยกันแบบนี้ ต่างคนต่างเป็นง่อย อยู่ในทะเลทราย นอกใจของกันและกันไม่สามารถเข้าไปอยู่ในใจของกันและกันซึ่งเป็นสวนเอเดนได้เป็นการ ยอมรับกันและกัน พี่น้องอย่านึกว่าสวนเอเดนสวรรค์มันอยู่ข้างบนนะ สวนเอเดนคือสวรรค์คือใจของกันและกันที่เปิดรับกันและกัน เราก็สามารถเข้าไปอยู่ในใจของคนอื่นได้ เขาเปิดรับเรา คนอื่นก็สามารถเข้าไปอยู่ในใจของเราได้ เราเปิดรับเขา ความรัก ที่เรามีให้เขาที่เขามีให้เรา ทำอะไรมันก็ไม่ติดขัดพี่น้อง ทำอะไรเราก็ไม่เป็นง่อยเราเดินได้ มันไม่เป็นชีวิตที่เราอยู่ไม่เป็นทะเลทรายอีกต่อไปแล้ว ไม่มีทะเลทรายมากักขังชีวิตพวกเรา เราอยู่แล้วมันต่อให้ชีวิตมีความยากลำบากอย่างไร แต่มันมีความสุข ความสุขมันเกิดขึ้นจากสวรรค์ที่มีกันและกันนะพี่น้อง สวนเอเดนที่อยู่ในใจของกันและกันมันเปิด เมื่อไหร่สวนเอเดนที่อยู่ในใจของกันและกันเปิด พระเป็นเจ้าก็ประทับอยู่ท่ามกลาง กลายเป็นสวนเอเดนของพระเป็นเจ้า ที่พระเป็นเจ้าทรงสร้างเรามาแบบนี้ เพราะนั้นเวลาเราคิดถึงพระคัมภีร์ว่าสวนเอเดนมันไม่ได้อยู่ในที่ไหน มันอยู่ในในเรา ในเรา อยู่ในกันและกัน พี่น้อง นะ คนเรานะ ถ้าเมื่อไหร่ทำใจได้ กลับใจได้ แบบที่พ่อว่ามาเนี่ยนะ ซึ่งถ้าเราไปรอคนอื่นทำ เราก็ไม่ต้องไปรอใช่ไหม เราทำของเราก่อน แค่นี้มันก็ได้สวรรค์เล็กๆแล้ว แต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนพลิกปลาอานนท์อ่ะ เหมือนปลาอานนท์พลิกตัว พลิกโลกนี้ทั้งใบเลยอ่ะ ว่างั้นเถอะพี่น้อง มัน มันพลิกยาก การพลิกใจคนเนี่ย ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า มันยาก แสนยากนะพี่น้อง พี่น้องก็ไม่ต้องไปดูตัวคนอื่น บางทีเราชอบมองคนอื่นว่า โอ้ยคนนี้เปลี่ยนนิสัยยาก ตัวเราล่ะ ตัวพี่น้องล่ะ ตัวพ่อล่ะ เปลี่ยนให้เป็นคนเปิดใจรับคนอื่นนะง่ายไหม คนใช้ไม่ได้อ่ะ ยากไหมเล่า บางทีเราไป ไป ไปนั่งมองคนอื่นว่าเขาไม่ยอมอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวเรา ตัวเรา ตัวพี่น้องอ่ะ ได้ไหมล่ะ ทำได้ไหม เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนกันได้เมื่อไรแล้วก็ สวรรค์ก็เปิดได้ละทีนี้ เพราะถ้าใจเราเปิดรับคนอื่นเข้ามาในสวนเอเดนแห่งใจเราได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นความรู้สึกเป็นง่อย ที่ทำอะไรติดติดขัดขัดไม่มีความสุข ก็จะอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยพี่น้อง ลองดูสิ คนอื่นเขาไม่ทำแต่เราทำอ่ะ แล้วเราไม่ได้ทำเพราะว่าเราเพ้อเราบ้า เราทำเพราะเราเชื่อ ความเชื่อมันต้องค่อนข้างมีพลังสูงด้วยนะพี่น้อง ถ้ามันอะไรอ่ะเหมือนสัญญาณเน็ตอ่ะมันติดติดขัดขัดมันก็ไม่ไปใช่ไหมสัญญาณเน็ตสัญญาณความเชื่อที่เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเชื่อของเราต้องค่อนข้าง ต้องต้องแรงมากนะเพราะนั้นต้อง จ่ายค่าเน็ตแพงหน่อยนะ โอเค จ่ายค่าเน็ตด้วยอะไรอ่ะ ก็ด้วยชีวิตเราไงต้องด้วยทั้งชีวิต อับราฮัมจะเบิกบานเป็นสุขอับราฮัมจะเบิกบานเป็นสุขพ่อจะเบิกบานเป็นสุขพี่น้องจะเบิกบานเป็นสุขสมกับที่ท่านสัญญากับพระว่าจะเดินตามพระองค์ไปในชีวิต ที่มองไม่เห็นอนาคตนะติดตามพระเป็นเจ้าไป ไปจากออกจากบ้านเกิดเมืองนอน ก็ต่อเมื่อ ความสุขจะเกิดก็ต่อเมื่อท่านรู้แล้วว่า อะไรที่พระ จะให้ ท่านเต็มใจจะยอมรับนะเชื่อมั่นแล้วเต็มใจจะยอมรับจากพระโดย รับมาแต่โดยไม่หวง ยึดติดไม่หวงไม่ยึดติด ขนาดอิสอัคซึ่งว่าสำคัญที่สุด ซึ่งพ่อก็บอกแล้วอิสอัคมันหมายถึง สามสี่ ข้อเมื่อสักครู่เนี้ย ทำก็ไม่ใช่เพื่อตัวเองทำก็ไม่มั่นใจทำให้คนที่เราอยากจะทำให้เขาก็ไม่เห็นความดีคนที่เขาเสียผลประโยชน์เขาก็ยิ่งเกลียดเราใหญ่ เนี่ยอิสอัค ขนาดอิสอัคแบบนี้ ซึ่งเราก็มันมันคือ ชีวิตเราเลยนะ ได้มายากแสนยากเพราะการจะเป็นคนเราชอบต้องมีตัวเองถูกไหมเป็นลูกพระมีศักดิ์ศรีมีตัวเองพอมีศักดิ์ศรีแล้วต้องให้ศักดิ์ศรีนั้นไป พี่น้องเอ้ยมันเป็นอะไรที่นะ ต้องมีศักดิ์ศรีแต่ต้องให้ศักดิ์ศรีนั้นไป เปรียบเหมือนกับการยอมรับความตายในทุกเรื่องอย่างพระเยซูเจ้า บนไม้กางเขน ของคนคนหนึ่ง ต้องภูมิใจที่เราเป็นลูกของพระบิดาแต่ยอมสละความภูมิใจนั้น ยกให้คนอื่น บนไม้กางเขน ในชีวิตมีความต้องแบกไม้กางเขนตรึงกางเขนทุกเรื่อง เวลาทำอย่างนั้นได้พี่น้องอัศจรรย์แห่งการกลับฟื้นคืนชีพก็จะเกิดขึ้นกับทุกคน ชีวิตเรา จะมีความสุขทันทีเลย นะสวรรค์เกิด เกิดขึ้นกับคนนั้นทันทีเขาจะลุกขึ้นหายจากการเป็นง่อย ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดเพราะว่าใจเราไม่เปิดใจคนอื่นไม่เปิดนี่ใจเราเปิดแล้วใจคนอื่นไม่เปิดไม่ติดขัดแล้วเพราะเราพร้อม สละแบบพระเยซูเจ้าไม่ต้องรอคนอื่น ทำ แล้วเดี๋ยวพระเป็นเจ้า ประทานให้เรามีชีวิตเหมือนอยู่ในสวรรค์และต่างคนต่างก็ทำไม่ต้องรอให้ใครทำก่อน ที่ทำอะไรอึดอัดติดขัดไม่มีความสุขไปเสียหมด อับราฮัมและลูกหลานก็จะออกพ้นจากทะเลทรายที่กักขังเขาไว้ นานแสนนานเดินทางเท่าไหร่ก็ไม่ออกพ้นสักที ไม่เข้าสู่แผ่นดินพระสัญญาสักที ไม่เข้าสู่ความสุขในใจเรา ที่ได้รักสักที พอไม่เป็นไร ความสุขเกิดทันที สวรรค์เกิดทันที ต่อไปนี้ชีวิตของคนคนหนึ่ง ไม่ว่าจะต้องเจออะไร จะลำบากแค่ไหน หรือจะต้องอยู่กับคนอื่นที่นิสัยใจคออย่างไร ไม่ ผมไม่เกี่ยงอ่ะพี่น้องเข้าใจป่ะ เขาก็จะสามารถอยู่อย่างมีความสุขได้ เพราะสวนเอเดนในใจของเขา เปิดแล้ว เปิดรับปัญหาทุกอย่าง เปิดรับคนอื่นทุกคน เข้ามาในชีวิตของพ่อแล้ว เข้ามาในชีวิตของพี่น้องแล้ว ถ้าเราปิดสวนเอเดนนั้นก็จะรกร้าง เต็มไปด้วยวัชพืชหญ้าขึ้นรก เราเปิดซะ และทำความสะอาด แล้วก็เปิดให้คนอื่นเข้ามา เปิดให้ลมเย็นๆพัดเข้ามา อากาศถ่ายเท ชีวิตเราก็จะมีความสุขนะพี่น้องนะ เราเป็นคนไขกุญแจ Secret Garden นะที่หนังก็ชอบทำนั่นแหละ เนี่ย Secret Garden Secret Garden คือใจเรา เราไขกุญแจด้วยการยอม ยอมมอบอิสอัค จริงไหมพี่น้อง อิสอัคที่พ่อว่า สามสี่ข้อเมื่อกี้นี้ อย่าทำอะไรเพื่อตัวเอง ก็ไม่ทำก็ไม่มั่นใจ เราก็กังวลอยู่แล้ว คนที่ทำให้ก็ไม่พอใจ ยังไม่เห็นความดี คนที่เขาเสียผลประโยชน์เขาก็ไม่พอใจเรา เนี่ย กุญแจไข Secret Garden สวนเอเดนในใจพ่อ ใจพ่อเปิด เพราะเราเต็มใจให้ด้วยความยินดีสี่ข้อนี้ อยากให้ อยากให้ มันก็เบิกบาน ลมตะวันออกที่งดงาม อากาศถ่ายเท ทะเลทรายหายไปเพราะต้นไม้ขึ้นได้ นะ เราก็ยอมตายอย่างพระเยซูเจ้า ที่บอกว่าตายอย่างพระเยซูเจ้าคือตายอย่างนี้ ยอมยกอิสอัคคืออย่างนี้ ละน้ำใจตนเองยกอิสอัคอย่างไม่คิดหวงอะไร ทำให้เขาได้รับพระเมตตาจากพระสามารถกลับสวรรค์ได้ เพราะว่าเชื่อไหมเราทำสี่ข้อนี้ได้ไม่ดีหรอก แต่พระเห็นความตั้งใจ พระก็เมตตากลับสวรรค์ได้ณบัดนั้นสวรรค์เปิด แล้วไขแทบแย่นะ เพราะว่าไอ้สี่ข้อนี้กุญแจเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าอะไรวะไปหาช่างที่ร้านแล้วมัน มันเออมันเออปั๊มไม่ดีอ่ะมันก็ติดแง่งๆก็ต้องมาเอาตะไบ ตะไบทั้งชีวิตอ่ะนะทำสี่ข้อเนี่ยพี่น้องไปดูเถอะ พ่อกับพี่น้องตะไบทั้งชีวิตเมื่อไหร่มันจะเข้าวะกุญแจสวรรค์เนี่ยเพราะว่ามัน ตรงแง่งนี้ก็ติดตรงแง่งนี้ก็ติดติดไปหมด แต่เพราะเราพยายาม พระจึงเมตตา ทำให้กุญแจเนี่ยมันลื่นตรงไหนที่ติดพระองค์ก็ช่วยแต่งให้แต่งให้แต่งให้จนครบแล้วก็เปิดประตูสวรรค์ในใจเราได้ ชีวิตก็หายจากการเป็นง่อย สามารถหลุดออกพ้นทะเลทรายที่กักขังชีวิตพ่อชีวิตพี่น้องเอาไว้ในทันที แล้วสามารถมีชีวิตอยู่ในโลก ที่ เหมือนเดิมขาดแคลนติดขัดเราป่วยเราไข้ปัญหาที่เรามีจากบาปกำเนิดเยอะแยะใช่ไหม แต่สามารถอยู่ได้เหมือนอยู่ในสวนเอเดน อยู่ในสวนสวรรค์เหมือนเดิม เหมือนเราอยู่ในสวรรค์แล้วอย่างนั้นแหละ พี่น้อง เห็นนะ พระวาจาของพระเป็นเจ้าคำสอนของพระเป็นเจ้ามันเป็น มันเป็นอะไรที่เป็นเป็นเรื่องจริงนะพี่น้องแต่เขาเขียนเป็นสัญลักษณ์เป็นเรื่องเล่านู่นนี่นั่นแต่พอ อธิบายตีความมันหมายถึงอย่างนี้ในชีวิตพ่อนะ ที่เหลือเนี่ยมันก็พอมองภาพออกที่เหลือก็อ๋อก็ไปค่อยๆทำตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหม แค่เราพยายามเดี๋ยวพระเป็นเจ้าก็จะช่วยเราเราก็จะอยู่กับคนอื่นโดยไม่ต้องไปหวังว่าคนอื่นเขาจะทำไม่ทำก็เชื่อมั่นว่าเขาจะทำเหมือนกันทุกคนก็พยายามด้วยกันต่างคนต่างพยายามเขาจะดีไม่ดีแต่เราต้องเชื่อเพราะเราเชื่อในพระเป็นเจ้านะ ที่สุดแล้ว ความสุขแห่งสวรรค์มันก็จะเริ่มกับเราในโลกนะวันนี้การไปนั่งรำพึงทำสมาธิอะไรเพื่อให้ได้ความสุขสงบเนี่ยมันสมาธิแท้คือการมีชีวิตที่ คิดพูดทำอย่างนี้อย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างมีความเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าเชื่อมั่นในตัวคนอื่น เนี่ยถือเป็นสมาธิ แห่งการมีชีวิตแท้ ยิ่งกว่าการนั่งสมาธิธรรมดาธรรมดา มีชีวิตที่เป็นสมาธิเชื่อในตัวเองพยายามและเชื่อว่าพระจะเมตตาเราและและเชื่อว่าคนอื่นเขาก็พยายามด้วย พยายามด้วยเหมือนกันสวรรค์เนี่ย เริ่มต้นณบัดนี้แล้วนะพี่น้องนะลองไปทำดูนะ พ่อขอพระอวยพร